เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูสไตล์จีนครับยังคงเป็นเมนูไก่นะครับเราจะทำไก่ซอสมะนาวครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปหมักไก่กันก่อนนะครับในการหมักไก่ผมก็จะใช้ขิงนิดนึงก็ขูดไม่เยอะมากนะครับประมาณครึ่งช้อนชาใส่ลงในชามผสมก่อนเลยหลังจากนั้นก็จะมีส่วนประกอบของ น้ำมันหอยครับ แล้วก็โชยุพริกไทยดำครับ อกไก่นะฮะ ก็มีสันในติดมาด้วยก็แล่ออกได้นะครับ แล่บางๆนะครับมี2วิธีนะฮะถ้าเกิดเราต้องการชิ้นใหญ่เราก็ butterfly ก็คือการเปิดเขาอะครับเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราต้องการชิ้นเล็กเราก็หั่นให้ขาดไปได้เลยนะครับทุบนิดนึงครับเราทุบให้ชิ้นเขาบางใกล้เคียงกันนะครับเวลาที่นำไปทอดจะได้สุกพร้อมๆกัน ในการหมักอกไก่สูตรนี้นะครับเราใช้เวลาไม่นานครับนำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวซอสกันเลยครับซอสมะนาวสูตรของพลนะครับ อร่อยฮะลองดูครับค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่ามันลงตัวของมันแบบนี้นะครับใช้มะนาวเลมอนฮะผิวนะครับเราก็ใส่ลงไปทั้งลูกนะครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปครับเราใช้ทั้งหมด4ช้อนโต๊ะ ก็ประมาณ1ผลนะครับส่วนประกอบที่เหลือนะครับเรามีอะไรบ้างเรามีน้ำตาลทรายครับ ใส่ลงไป เรามีน้ำสต๊อกใส่ลงไป เรามีน้ำส้มสายชูนะฮะเป็นน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวใส่ลงไป แล้วก็มีกระเทียม1กลีบครับ น้ำผึ้งครับผม เกลือ แล้วก็ตั้งไฟครับ ในการทำซอสที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลเยอะๆนะครับเหมือนตัวนี้ฮะก็จะมีน้ำตาลด้วยมีน้ำผึ้งด้วยนะครับหม้อที่เราใช้นี่สำคัญนะครับพยายามใช้หม้อที่มีโครงสร้างหนาหลายๆชั้นจะทำให้เขากระจายความร้อนได้ดีครับและเวลาที่เราเลือกหม้อนะฮะต้องลองดูครับเหมือนหม้ออันเนี้ยกับวงไฟที่ผมใช้เห็นไหมครับว่าวงไฟเนี่ยจะเล็กกว่าตัวหม้อเราอย่าให้ไฟเนี่ยลามขึ้นมาข้างๆหม้อนะครับอันตรายครับเพราะว่าเวลาที่เราจับด้ามหม้อเนี่ยมือจะร้อนแต่หม้อใบนี้พิเศษนิดนึงครับด้ามจับของเขาเป็นยางจริงๆแล้วต้องบอกว่ายางตัวนี้ครับกันความร้อนนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าต่อให้ไฟเนี่ยลามขึ้นมาตรงบริเวณแถวนี้ใช่ไหมครับมันก็จะไม่ลามร้อนมาถึงตรงนี้นะครับดังนั้นทำให้เราทำอาหารอย่างปลอดภัยด้วยครับเราจะเคี่ยวเขาเป็นเวลาประมาณสัก3นาทีนะครับในระหว่างนี้นะครับซอสเราจะเหนียวไม่ได้ฮะถ้าเผื่อเราไม่ใช้แป้งผมใช้แป้งข้าวโพดนะครับ ใส่แป้งข้าวโพดลงไป คนไปด้วยนะครับ คนให้แป้งสุกดีนะครับตอนแป้งสุกดีเนี่ยเราจะสังเกตว่าเห็นไหมฮะซอสจะมีลักษณะที่ใสขึ้นครับแป้งสุกแล้วนะครับ เราจะใส่มายองเนสลงไปด้วยครับแล้วก็คนครับ แต่เพื่อความสวยงามของตัวซอสนะครับ เรากรองนิดนึงครับ กรองกระเทียมกรองผิวมะนาวออกนะครับเราได้ซอสมะนาวแล้วครับตอนนี้ไก่ของผมก็หมักได้ที่แล้วนะครับเรามาตั้งน้ำมัน แล้วก็เดี๋ยวมาทอดไก่กันเลยดีกว่าครับก่อนที่เราจะไปทอดไก่นะครับเดี๋ยวเราจะทอดใบคะน้าด้วยฮะล้างน้ำแล้วต้องซับให้แห้งดีนะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าคะน้าของเรากรอบดีแล้วให้สังเกตนะครับถ้าเผื่อสมมติฟองน้ำมันไม่ค่อยมีครับ ก็แปลว่าน้ำเขาระเหยไปหมดละนำขึ้นจากน้ำมันนะครับเดี๋ยวสีเขาจะเข้มขึ้นเอง ตอนนี้เราจะมาทอดไก่กันแล้วครับในการทอดไก่นะครับเราก็จะมีไข่ไก่ฮะ1 ฟอง แล้วเราก็จะมีแป้งนะครับ ชิ้นไก่ของเรา ทอดให้ไก่ของเราสุกดีนะครับใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีครับ ส่วนของอกนี่จะ สุกไม่ยากนะครับชิ้นที่ได้แล้วเราก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะครับ ตกแต่งจานสวยงามนะครับเอาละครับเราจะเสิร์ฟไปกับซอสข้างๆก็ได้นะครับหรือว่าเราจะราดลงไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน เสิร์ฟกับชิ้นมะนาวนะฮะใช้ในการตัดรส เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นรสชาติเมนูไก่ในสไตล์จีนครับและนี่ก็คือไก่ซอสมะนาวครับ เรานักชิมนักปรุงนะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับ Subscribe เลยครับ